พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อือหือ คุ้นๆ เปิดประตู โอ้โห นี่มันแนว ขับรถหลอนๆนี่หว่า โอ้ เราต้องช่วยกันประกอบรถก่อนนะ อย่างแรกเปิดกล่อง โอ้ มีอาหารเบอร์เกอร์ด้วย เอ้า ไม่เอาเหรอเพื่อน เอ้า เพื่อนทิ้งให้เราเฉย ไปด้วยดิ ไป เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน เพื่อน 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 อย่าเพิ่งเอา เฮ้ย เพื่อนกลับมาก่อน ชิปแล้วไอ้นั่นมันขับไปไกลเลย ไอ้ sonic EXE มานี่ เออ ขับเป็นสักที ไอ้โต ใครจะขับ เอา เราขับก็ได้อะ มา อย่าลืมปิดประตูด้วยนะ ผู้โดยสาร งั้นขับชน มา เรามาผิดทาง เองก็ไม่บอกกันนะ อุ๊ย อุ๊ย ดูเหมือนมีรถพังอยู่ข้างหน้าด้วยทุกคน แล้วข้างหน้าเป็นทางเลี้ยว โอ้โห โคตรชัน โอ้ แล้วต้นไม้เป็น PNG เลยอ๋อ อ๋อ แล้วเรามาทางไหนวะเนี่ย โอเค มา ไปกันต่อ อันนี้เป็นทางเดียวกันหรือเปล่า อะไร เดียวกันนี่หว่า อ๋อ ก็เราขับมาผิดทาง อะไรเพื่อน อะไร เออ เราขับ เรา เมื่อกี้เรามึนเมาเฉยๆ แล้วระหว่างทางมันไม่มีบ้านเลยเหรอ เฮ้ย แถวนี้โคตรรกร้างอะ โอ้ ข้างหน้ามี โอ้โห นึกว่าบ้าน นึกว่าบ้านยกสูง ปุ๊บ ขับ เพื่อน อะไร อะไรเพื่อน เออ มองอย่างแรงอะ นี้ด้วย ฮะ ฮะ อ๋อ แค่สามคนก็พอ เฮ้ย หน้าคุ้นๆกันหมดเลย ไอ้พวกสองคนนั้น เอ้า ใครจะขับ ใครจะขับเพื่อน ใคร โอเค นายขับ โอเค ปิดประตูด้วย อ่ะ ไปต่อ เลี้ยวซ้าย โอเค ดีมากเพื่อน ดีนะที่นายไม่เป็นเหมือนเราครั้งที่แล้วอะ Genesis เฮ้ย ข้างหน้ามีปั๊มด้วย โอ้โห my god แวะจอดปั๊ม จอดปั๊มหน่อย เพื่อน เพื่อนจอดปั๊มกัน พวกนี้มัน A3 ATC เฮ้ย เติมน้ำมัน เราสามารถเติมน้ำมันรถได้ด้วยนะ เติมน้ำมัน เติมละ แต่ไม่รู้ว่าเติมไง ต่อเพื่อน ไป ปิดประตู เปิดประตู ปิดประตู เปิด เปิด ปิด เพื่อน ไป ไปกัน คนนี้เนี่ย น่าจะขับไม่เมาเหมือนเราครั้งที่แล้วนะ ลีลา โอเค ไปกันต่อ เจอแต่ปั๊มน้ำมันกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม เจเน็ต โอเค นึกว่า เฮ้ย มีรถด้วย รถใครไม่รู้ ฮะ รถมันรูทของได้ด้วยเหรอ เฮ้ย นั่นบ้านอะไรอ่ะ มันเป็นหมู่บ้านเลยนี่หว่า นี่ไปรูท ไปรูท ไปรูทหน่อยดิเพื่อน มีรถโรงเรียนด้วย โอ้โห อย่างใหญ่ โชคช่วย หรือว่าเราขับมาเจอเอง เข้าอันนี้ก่อนเลย อันนี้อะไร กล่อง ขอเป็นอาหาร โอ้โห ไม่อยากได้สักเท่าไหร่ หิวว่ะ มากว่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ ชั้นบนไม่เห็นมีอะไรเลย ดูเหมือนเขาจะรูทกันหมดแล้วล่ะ ไปบ้านต่อไปกัน ขอจองบ้านหลังนี้แล้วกัน บ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะดี ของดี น่าจะมี เอ้ย อันนี้อะไร ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไร เพื่อนอย่ารูทบ้านเรานะ เฮ้ย เราจองไว้แล้ว ไม่มีอะไรเลย เพื่อน ไปกันเถอะ ไปกัน อันนี้อะไรเอ่ย มี A3C A3C ด้วย ไป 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 ไปรูทของ ไปรูทของ มันดูเหมือนไม่มี monster อยู่ที่นี่เลยนะ อะไร ไม่อยากได้ โอ้ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่อยากได้ มันคือมันไม่อยากได้เว้ย แล้วมันได้แต่ของที่ไม่อยากได้ด้วยไง พร้อมแล้วใช่ไหม ไปกัน เราจะไม่ทิ้งเพื่อนใช่ไหมเพื่อน อยู่ไหนวะเพื่อนเราเนี่ย ไปเร็วไปเร็ว นั่นน่ะเพื่อนเรานั่นน่ะนั่นน่ะเพื่อนเราอ่ะ โอ้ย มาเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนเรานั่นน่ะมาเร็ว มาขับมา เราจะให้ตำแหน่งนี้กับนายโอเคไหม ไป เอ็งจะมาคนละทางเอาอะไรอะไรดิฟเหรอดิฟเหรอโอ้โหดิฟโคตรโคตรดี270องศา อะไรเองเนี่ยฮะ เอาไฟฉายจ่อหน้าเลย ขับไปเรื่อยๆมันไม่มีอะไรเลยเพื่อน แล้วเราก็หิวด้วยเนี่ย ไม่มีอะไรกินเลย ใช่ไหม โอ้ โอ้ขับ อ๋อไม่มีน้ำมันจริงดิ เติมน้ำมันให้อ่ะเอา อย่าบังเพื่อนโอ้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  เอา อะไรเพื่อนเอา เฮ้ยมันมืดแล้วมันมืดแล้วเพื่อน ชิบแล้วเอา แล้วอะไรเนี่ยอะไรเอาเพื่อนเพื่อน มันจะมีอะไรมาฆ่าเราไหม ทำไม เรานั่งไม่ได้โอเค คืนมีเลือดไหลฮะคืนมีเลือดไหลโอ้โหคืนมีเลือดไหล คืนมีเลือดไหล พระจันทร์สีเลือดเอ้า เพื่อนเราออก ก็เหลือกันอยู่แค่นี้ ชิมละเราจะเจออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปฉายส่องให้ ไปกันทุกคนโอ้ไปแล้ว